สุดยอดผ้าไหมที่ทำได้จริงกับคุณภาพที่สูงสุดดีต่อสุขภาพ ป้องกันสาร ยู วี ที่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง สวมใส่เบาสบาย ผ้าไหมใยกล้วย แห่งเดียวในภาคอีสาน วันนี้สามารถเปิดหลักสูตรสอนให้ทุกคนฟรีที่ศรีสะเกษ นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษานอกระบบอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษได้ทำการเปิดสอนสาธิตในการทำสุดยอดนวัตกรรมการเรียนรู้จากภูมิปัญญาคนสมัยก่อน ส่งต่อมาสู่ลูกหลาน บวกกับความรู้ในยุคปัจจุบันกับการพัฒนานวัตกรรมการทำผ้าไหมที่มีคุณภาพดีต่อสุขภาพ นั่นก็คือผ้าไหมใยกล้วยที่ทำจากกาบต้นกล้วย บวกกับเส้นไหมนับตั้งแต่สมัยโบราณถักทอผลิตออกมาเป็นผ้าไหมที่เบาสบายสวมใส่แล้วจะสามารถป้องกันสาร ยู วี จากแสงแดดได้เป็นอย่างดีตัดเย็บออกมาเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋าแฟชั่นนำสมัย หมวกตุ้มหูและอื่นๆ วันนี้พร้อมแล้วกับการเปิดสอนให้ฟรีทุกกลุ่มอาชีพกับทุกคน เริ่มต้นขั้นตอนของการผลิตจากการตัดต้นกล้วย และนำลำต้นกล้วยมาลอกกาบออกทีละกาบจากนั้นนำไปเข้าสู่เครื่องอัดรีดน้ำจากกาบกล้วย และจะได้เส้นใยกล้วยที่เหนียวนุ่มหอมกลิ่นต้นกล้วยนำมาตากแดดให้แห้งพอดีก่อนนำเส้นใยกล้วยมาม้วนลงหลอดเส้นด้าย จากนั้นนำไปถักทอเข้าสู่กระบวนการผลิตผ้าไหมที่มีเส้นใยของเส้นไหมและเส้นใยกล้วยสลับกันไป ถักทอเป็นลวดลายตามที่ต้องการ ซึ่งจะทำเช่นเดียวกับการผลิตทอผ้าไหมทั่วๆไป การถักทอผ้าไหมด้วยใยแก้วทั้งผ้าไหมผ้าสบายผ้าลายผ้าซิ่นอื่นๆ สามารถทำได้ตามที่ชอบใจเหมือนกับการทำผ้าไหมปกติทั่วไปแต่คุณสมบัติพิเศษของผ้าไหมใยแก้วก็คือจะสามารถป้องกันสาร ยู วี ที่มากับแสงแดดได้เป็นอย่างดี เพราะมีสารนาโนในเส้นใยของกาบกล้วย ซึ่งมีผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน ที่นำมารีดน้ำออกเหลือแต่เส้นใยนำมาถักต่อเป็นผ้าไหมใยกล้วย คุณภาพดีใช้งานได้นาน เส้นใยจะเหนียวนุ่ม นับว่าเป็นความสำเร็จของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของอำเภอวังหินที่ได้ทำการทดลองและประสบผลสำเร็จเป็นแห่งแรกของภาคอีสานของจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้พร้อมเปิดความรู้สู่ชุมชน รับสอนให้ฟรีทุกคนที่ต้องการความรู้นำไปพัฒนาเป็นอาชีพต่อยอดได้ นางสาวพันธิพาปวาสุขผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าตนเองได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานกว่า สี่ ปีก่อนที่จะได้ทดลองทำในการตัดต้นกล้วยมามากกว่า หนึ่งร้อย ต้นทั้งที่ปลูกเองและซื้อจนพบว่ากาบกล้วยจะมีใยที่เหนียวหนานุ่ม และยังสามารถนำมาถักทอเข้ากับเส้นไหมได้อย่างลงตัวและจะทำให้ผ้าไหมที่ถักทอด้วยเส้นไหมและเส้นใยกาบกล้วยมีคุณภาพดีมากสามารถนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหมวกรูปแบบต่างๆเป็นการเพิ่มมูลค่าที่ดีและสามารถทำเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอและอื่นๆที่ทรงคุณค่าที่สำคัญในผ้าไหมใยแก้วจะมีสารที่ป้องกันแสงแดดป้องกัน ยู วี ได้เป็นอย่างดีสวมใส่แล้วจะเบาสบายนุ่มไม่ระคายผิวตัดเย็บออกมาจะเงางามซึ่งวันนี้หากใครต้องการเรียนรู้ในการทำผ้าไหมจากใยแก้วยินดีที่จะสอนให้ฟรีเพื่อนำไปต่อยอดเพิ่มรายได้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพหรือบุคคลทั่วไปสามารถติดต่อได้ทุกวันในเวลาราชการที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า หก ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง พงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ภาพข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน